ขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหเจอปลาใหญ่ทีไรตื่นเต้นทุกทีครับ9 กิโลนะครับ ดูอย่างสวยเลยครับโอ้โห ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Fishing Planet กันทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยบ่อถัดไปเราก็มาหาซื้อเบ็ดกันไว้นะครับ ซื้อเบ็ดซื้อรอกซื้อกระชังเพื่อเตรียมรับปลาตัวใหญ่ๆในด่านถัดๆไปนะครับ เบ็ดผมก็จะเอาเบ็ดเลเวล31เลยนะครับ แล้วก็มาที่รอกก็เลเวล32ครับ แล้วก็มาที่กระชังครับเลเวล28นะครับกระชังตัวนี้ เมื่อซื้อแล้วเราก็มาติดตั้งไว้นะครับ ไม่งั้นก็จะ ลืมนะครับ บางทีมันไปอยู่ home นะครับแล้วก็มาติดตั้งให้มันครบเซตก่อนนะครับ นี่ครับใส่เอ็น แล้วก็ใส่ทุ่นนะครับปรับได้ปรับไปเลยครับผม เอาที่250 cm นะครับ ใส่ทุ่นครับ แล้วก็ใส่เบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์4เหมือนเดิมครับผม แล้วก็เป็นเหยื่อใส่เหยื่ออะไรก็ได้ทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่กระชังนะครับกระชังของเรานะครับนี่ครับ90 โล รับได้1ตัว15 กิโลนะครับ ถ้า 15.1 อย่างนี้ขึ้นมาเราก็ไม่สามารถเอาปลาตัวนั้นได้นะครับเพราะน้ำหนักมันเกินครับ ต้องไม่เกิน15 กิโลนะครับ15 กิโลพอดีได้อยู่ครับ มา เหมือนเดิมนะครับเราก็จะปล่อย เบ็ดทุ่น2ตัวนี้ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็มาตีเหยื่อปลอม เล่นเลยครับ ตีแบบไม่ต้องใช้ท่าอะไรหรอกครับตีหมุนตีหมุนเข้าเลยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือบ่อเลเวล30นะครับ เมื่อเพื่อนๆมาบ่อนี้กันแล้วนะครับก็ อยู่กันให้นานๆเลยครับ อยู่ไปให้ถึง10 วันเลยนะครับเราสามารถเก็บเลเวล และเก็บ ตังค์ได้เยอะนะครับบ่อนี้เพราะว่ามีปลา วัวไออยู่นะครับ เป็นปลาที่แพงนะครับปลา ชนิดนี้ครับ ปลา เอาเลยครับ ตัวแรกขึ้นมาให้ดูครับนี่ครับ วายครับ เป็นไงครับ เหยื่อก็นี้นะครับ ตามนี้เลยครับเหยื่อ นี่ครับเหมือนปิงเลยครับตัวดำๆครับ แล้วก็เหยื่อปลอมก็ตัวนี้แหละครับ มา นี่ครับเจอปลาตัวใหญ่ที่ไรตื่นเต้นทุกทีครับดูครับ ตัวแรกของเรานะครับ ปลาใหญ่ ได้ปลาใหญ่ผมจะแคปไว้แทบทุกตัวนะครับ วันแรกๆคือผม เอาปลาใหญ่เยอะเกินครับแป๊บเดียวเต็มนะครับ เต็มแล้วครับ วันแรกครับ90 โลแป๊บเดียวเต็มครับ แล้วก็ กดข้ามไปวันที่2เลยนะครับ เสียค่า ข้ามวันนะครับ ยังไงก็ต้องเสียนะครับเพราะเราข้ามไปตกวันถัดไปนะครับ 2,000 นะครับ ในการข้าม ไปตกวันถัดไปนะครับนี่ครับ 2,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราได้คือเท่าไหร่ครับ 11,000 นะครับ วันที่2แล้วนะครับ มา เราก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะตก ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่คือหวังผลนะครับนี่ สองลำนี้ครับสองคันนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เหยื่อปลอมก็ตีเล่นเฉยๆนะครับ มา เหยื่อปลอมก็ตีคู่ไปเลยครับ เหยื่อปลอมก็เข้าบ่อยอยู่นะครับ นี่ครับใช้เหยื่อตัวนี้เลยนะครับ เหวี่ยงปุ๊บก็หมุนเข้าหมุนเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องรีรออะไรมากมายนะครับ เหมือนจะได้ปลาใหญ่อีกแล้วครับ ดูครับ ได้ปลาใหญ่ที่ไรตื่นเต้นทุกทีนะครับ12 กิโลครับโอ้โห ดูครับ นี่ ตัวเบลเลอร์เลยครับ แต่ตังไม่ค่อยดีแล้วครับแต่ชอบครับเมื่อไหร่ที่ได้ปลาใหญ่ก็ เป็นอันต้อง ถ่ายรูปไว้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับบ่อนี้ เป็นบ่อที่เก็บ สามารถมาเก็บตังกันได้นะครับ ใครที่เลเวล30นะครับก็มาเก็บอยู่บ่อนี้เลยนะครับ ผมจะเก็บยาวเลยครับจน เลเวลน่าจะ ประมาณ36นู่นครับผมจึงจะออก ผมจะเก็บไปยาวๆเพราะผมซื้อเหยื่อมาเยอะอยู่นะครับ เหยื่อปลิงของผมนะครับตัวดำๆนะครับ นี่ ถ้าเป็น คันเบ็ดปลอมผมก็ตีเล่นอย่างนี้แหละครับ เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ มา แล้วก็ไปให้จบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อนะครับ ดูครับเลเวลแตกแล้ว33แล้ว แป๊บเดียวนี่ปลาหลุดนะครับตัวหนึ่ง ผมต้องเอาตัวนี้ก่อนครับ รู้สึกว่าจะเป็นปลาใหญ่มาอีกแล้วครับ มา ดึงเอามันหน่อยครับ เพราะว่าได้ปลาใหญ่ผมไม่ทิ้งแล้ว จะขึ้นมาไหม ดูครับ สู้กันนานอยู่นะครับ นี่ครับ เจอเหยื่อปลิงเข้าไปสุดยอด ดูครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตัวนี้ก็น่าจะเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมา โอ้นึกว่าขึ้นมาแล้ว มา รู้สึกว่าเครื่องแหลกๆนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ได้ปลาใหญ่ทีตื่นเต้นครับ10 กิโลครับตัวนี้ เป็นไงบ้างครับ ได้ขึ้นมาให้ชมนะครับตัวสุดท้าย ก็จะประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ กดติดตามกันให้เยอะๆเลยนะครับ นี่ครับเต็มแล้วครับ เพราะว่ามันได้ เมื่อกี้ก็ได้83นะครับก็มาได้เพิ่มอีก10 กิโลก็เป็น90นะครับ ก่อนที่จะข้ามไปวันถัดไปนะครับเราก็ เก็บเบ็ดกันก่อนนะครับถึงจะข้ามวันถัดไปได้นะครับ รู้สึกว่าเครื่องก็เริ่มแหลกๆแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากบอกทุกคนว่า ขอบพระคุณครับ